วันนี้เราจะมาพูดถึงการหมุนภาพในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 อันนี้ทำในคลังภาพแกลเลอรี่หรือรูปภาพของเครื่องนะ อันนี้เขามีฟังก์ชันให้คุณหมุน จะหมุนได้ยังไงบ้างอันนี้บางทีเราถ่ายรูปมาแล้วมีความรู้สึกว่า เราอยากจะปรับรูปจะหมุนกลับข้างอย่างเช่น บางทีเราถ่ายมา มันเป็นภาพแนวนอนเราอยากให้มันตั้งได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะทำยังไงนะอันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่มีให้เราลองไปเล่นกัน อันนี้มันมีให้เล่นจะปรับยังไงก็แล้วแต่ตามใจมันมีปรับอะไรบ้างดีกว่าเอาไปเราไปดูกันดีกว่าไปอ่ะก็เข้าไปในคลังภาพ แล้วก็ไปเลือกเอาสักรูปก็แล้วกันเอาขึ้นมาหนึ่งรูปจึ๊ก หลังจากนั้นเราก็จะเห็นนี่ ปรับแต่งรูปอยู่ตรงนี้นะกดลงไป ตรงนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตัดภาพนี่เขาใช้ฟังก์ชันตัดภาพ แต่ในนี้มันมีหมุนอยู่ในนั้นด้วย เราจะมาหมุนก่อนนะหมุนก่อนจึกลงไป ตรงนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันในการหมุนภาพอยู่ตรงนี้ ถ้าจะหมุนแบบทีละ 90 องศานะ ก็กด1ทีจึก ก็จะหมุนภาพเป็นแนวนอน เรามีความรู้สึกว่าอะไรอยากได้ขวดน้ำคว่ำลง แล้วก็หมุนอีกทีหนึ่งกดจึกลงไป ก็จะได้ขวดน้ำคว่ำจะดูแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย เหมือนขวดน้ำมันห้อยหัวอยู่เหรออะไรเงี้ยบางทีเราจะกระปรับภาพแบบนั้นหมุนอีกที ก็จะแนวนอนไปอีกข้างหนึ่งอันนี้ก็หมุนไปหมุนมาอยู่แค่นี้แหละกดไปจนสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่เดิมทางเนี้ยมีมากกว่านั้นอีกเรามีความรู้สึกว่าอยากจะให้ขวดน้ำเนี่ยมันเอียงเฉียง 45 อย่างเงี้ยได้ไหม อันนี้เนี่ยทำได้ในการนี่ จุดนี้ เกี่ยวกับเรื่องหมุนภาพเห็นไหมนะเราเลื่อนจุดเนี้ย เราเลื่อนอืดเห็นไหมเลื่อนจืดโอเคมันก็ อันนี้ <coughs> คุณต้องถ่ายให้ขวดน้ำไกลกว่านี้นะมัน <laughs> ทำไมอ่ะก็เวลาหมุนภาพแล้วขวดมันเกินจอภาพไปอ่ะเพราะว่ามันย่อไม่ได้เห็นไหมมันเป็นขนาดไซส์ของภาพมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนแบบนี้เนี่ยมันได้ประมาณหนึ่งนะเพราะฉะนั้นหรือจะหมุนกลับอีกข้างหนึ่ง ถ้าอยากจะให้มันเอียงก็ควรจะหมายถึงว่าให้มันขวดมันเต็มขวดเนี่ยนะก็แนะนำว่าควรจะถ่ายให้มันห่างกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งโอเคไหม <laughs> โอเค <laughs> ขวดมันไม่เต็มอ่ะหลังจากที่เราหมุนแล้วได้อย่างใจแล้วสมมุติแล้วกันสถานการณ์สมมุติเราหมุนแล้วคิดว่าเอาแค่นี้ได้อย่างใจแล้วเลื่อนอีกนิดนึงเอานิ้วเนี่ยแตะได้เลื่อนได้นะจ๊ะได้ประมาณหนึ่ง นะ หรือจะขยาย นะประมาณอย่างนี้เอาแค่นี้อย่างนี้ก็ได้นะได้ทั้งนั้นได้หมดถ้าสดชื่นโอเคเราคิดว่าเราจะเอาภาพแบบนี้ นะไหนหันกลับไปอีกนิดนึงโอเคไหนเลื่อนนิดนึง โอเคไหมเราเอาแค่นี้เอาสมมุติแล้วกัน เราก็มาติ๊กถูกติ๊กถูกตรงนี้ก็คือ save ภาพ save ภาพขึ้นมาให้เป็นแบบนี้แล้วก็กดบันทึกคือติ๊กถูกแล้วเอาแค่นี้พอแล้วแล้วก็กดบันทึกคือ save จึกเขาก็จะทำการบันทึกภาพให้เป็นอีกหนึ่งภาพขึ้นมาภาพเก่าก็ไม่ได้หายไปนะภาพเก่าก็ยังอยู่ต้นฉบับเราก็จะได้ภาพใหม่ขึ้นมาที่ขวดมันเอียงเอียง นะอันนี้ก็เป็นการ หมุนภาพในเครื่องโทรศัพท์นะในสมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 นี่มีฟังก์ชันอย่างเงี้ยให้เล่นจริงๆแล้ว น่าจะมีแทบทุกยี่ห้อนะเท่าที่เคยเห็นฟังก์ชันนี้ไม่น่าจะพลาดหรอกถ้าพลาดนี่แย่มากเลยโอเค อันนี้มีให้เล่นก็ลองไปเล่นดูบางทีเราอยากจะตัดภาพหมุนภาพเอียงภาพกับอะไรกับภาพกับหัวกับหางอะไรได้ทั้งนั้นแหละอันนี้เราก็ไปทำเล่นเอาก็แล้วกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ